สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่อำเภอจอมทองนะครับ แล้วก็ อันนี้แผนที่หมู่บ้านระถอบเพื่อการท่องเที่ยวนะครับ บ้านหนองอาบช้าง ก็ก็จะมี หัตถกรรมย้อมผ้าทอมือนะครับ ก็น่าจะเป็นผ้าฝ้ายนะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็จะมีต้นฝ้ายอยู่นะครับ นี่เป็นต้นฝ้ายนะฮะอาจจะไม่เห็นเป็นดอกฝ้าย อันนี้เป็นดอกนะครับ แต่ว่าไอตัวที่เป็นตัวฝ้ายมาเนี่ยเห็นไม่ชัดเจน โดนแมงกินนะครับ มีแมลงลงนะฮะ ตรงติดถนน เส้น เชียงใหม่ฮอดนะครับ ก็จะเป็นจุดเรียนรู้นะครับ นี่ก็จะมีกี่ทอนะทอผ้าฝ้าย นี่ครับ นี่ก็เป็นห้อง
เอ่อ
แสดงผ้านะครับ
บ้านเรานี่มียังทอผ้า
นี่ครับก็เป็นเสื้อ
ฝ้าย
แบบต่างๆ
ใช่ค่ะ
นี่ผ้านะครับ
จอมทองหลักๆเลยเราจะ
ก็สีค่อนข้างจะออกเป็นทาง earth tone นะฮะ
มี
ทางสีแบบ
ออเดอร์ว่าอยากจะเป็น
สีพื้นสีลายธรรมชาตินะ
แต่ถ้า สมมติเออเขาต้องการ ใช่ค่ะมันจะเส้น
นี่ครับผ้า
แล้ว
หลากหลายแบบ
มีอยู่สองประเภท ลูกค้าที่แบบ ทำชา แล้วก็มีลูกค้าอีกกลุ่มที่ เขา ยอมให้เรา หมายถึงเขาบอกว่าสีธรรมชาติมันมันจืดไป อย่างเงี้ย ผสมนี่ก็คืออ้อม